อย่าดื้อหลาย จับส่งตำรวจดิ
นี่หนู
เดี๋ยวน้องหิวข้าวเอาคำหนึ่ง
งอนงอนแห้ง
เครียด
เครียดเครียดอีหยังล่ะ
เครียดในผู้ใดวุ่น
เครียดผู้ใด ป้อนหน่อยเอาป้อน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 
ด้วยดูเจ็บ
เอาละครับวันนี้มากินข้าวนอกบ้านครับ
ทำใหญ่
เอาน้ำให้น้องก่อนเอาน้ำ ก็จะเอาไผ่ในดอกเอาไผ่ ชีวิตเอากิน
เอาละครับตอนนี้แม่กำลังยุ่งแล้วครับ
ยังอีก
ไม่อร่อย
กินไม่เป็นพี่บัวมันกินได้
นี่เอาไอ้นี้มันอร่อยเอา ข้าวด้วยมันถึงจะอยู่ท้องนิดนึงเอาข้าวนิดนึง
น้องสั้นแล้ว กินข้าวนอกบ้านครับวันนี้
ด้วย มิ้นคำนึงเดี๋ยวมันจะอยู่ท้องมิ้นหลับตาทำไม
เบึ้งหนา เบึ้งหนาพออยากกินน้ำเขา กินข้าวเร็วให้ไปกินข้าวไปซื้อขนมไปกินเด้ไปกินโอจิเด้
คนละ 3 คำ 4 คำนะย่าไปเอาขนมมาให้กินข้าวอย่าทำน้องเดี๋ยวน้องหิวข้าวเอาคำนึง
งอนงอนแห้ง
เครียด
เครียดเครียดอีหยังล่ะ
เครียดในผู้ใดวุ่น
เครียดผู้ใด
อย่าแกล้งน้องเขาเครียดเอา
ไม่เอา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  โอเคโอเคกินข้าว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 เดี๋ยวสิทธิ์พาไปซื้อโอชิทุกคนเลยเร็ว
ไปเด้อไปกินข้าวเด้อไปซื้อโอชิคนละถุงคนละ
เอาเร็วๆใครกินข้าวหมดนี่สิทธิ์พาไปซื้อโอชิเร็ว
กล่อง
สิไม่โกหกหรอก
หนู
มาเร็ว
หนู
ไม่รู้หัวใจ
ดูหัวใจอ่ะอีกคำหนึ่งหนูอีกคำหนึ่งคำเดียวก็ได้ไม่เป็นไร
แต่เอ็นอะ
ไหน
แต่อะไรนะ
แต่
โอ้ไก่ไก่ดูไก่ไม่ยอมกินเลยบ่หิวแล้ว
มากินมากิน ยังไม่หิวยังไม่หิว แหมพี่บัวอย่าไปแกล้งน้องน้องจะร้อง
รออยู่ อร่อยอร่อย
งานเห็นว่าน่ะตีกันทำ
ตีคืออย่าไปแกล้งน้องบัว
กินข้าวดีกินข้าวดีเลยกินข้าวดีเลย
ยำข้าวเครียด
กินข้าวดีเลย
ใครจะซื้ออะไรก็ไปซื้อ เดี๋ยวย่าจะให้อาสิทธิ์พาไปซื้อ
เร็วๆสิพาไปซื้อโออิชิเร็วใครกินข้าวเนี่ย
ใส่ย่าไปซื้อ
พาย่าเหรอ
โอ้ไม่รักสิทธิ์แล้วเหรอ สิทธิ์งอนแล้วไม่รักสิทธิ์อ่ะ
นั่งก่อน เจ็บขาแล้ว
ต้นบัวรักสิทธิ์ไหม โอ้ไม่รักสิทธิ์แล้วเหรอ
เอามาแล้วกะ
โอ้ปวดมันสวยผู้
หมา
นี่
เดียวไปทั้ง
กัดกัน
โอ้ปวดเอว
แต่ไทย
หมากัดกัน
มากัดใครอ่ะ
หมากัดหมา
เหรอ
ใช่
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งไอ้กินขี้เลยอีกคำ
มากัดไทยน่ะ
เออ
โอเคกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนกินข้าวให้หมดนะ
ไม่หมดหรอกคนละคำสองคำพอย่าไม่ให้กินหมดหรอก
เมื่อกี้สิเมื่อกี้
รถอะไรมา
แล้วสิพาไปซื้อ
เมื่อกี้นี่สิ
เหม็นไม่เยอะเอ้ยเหม็นอย่าเล่นดินเหม็นอย่าเล่นดิน
20เลยเหรอ บอลเลยเลยปะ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  เอ้ย
หนูอยากกินยี่สี่ได้ไหม
วางลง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  โอเค
ฮะ
very good
กินยี่สี่อ่ะ
yeah
4 คำพอ
no
ถึงคำพอแล้ว
10 คำ10 คำ
10 คำไม่ได้
กลืนไม่ลงเอาน้ำเอาน้ำกินน้ำ กินน้ำด้วยมันจะกลืนลง
เดี๋ยวนี่หนักขึ้นกัน
กินน้ำ
แน่ต้นบัว
กินน้ำกินน้ำ
อย่าดื้อหลาย จับส่งตำรวจดิ
นี่หนูอื่นไป
หนูอื่นใด
หนูอื่น
หนูอื่นใด
หนูอื่นกินไปสั่น กลืน กลืน
ลินดุน ลิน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  มาลิน
จากคนจากอารมณ์เหนียว
อย่าไปแกล้งหูน้องแดงเบิดเราเห็นบ่นั่น
นั่นนั่นนั่นอย่าไปตีกันอย่าไปตีกัน
โอ้ยอย่าเหยียบแต่พี่ได้เหยียบน้ำ
แน่แน่ปะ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 
หลายทั้งพี่
เกือบก็บ่อยไส้อีก ไปนั่งไปนั่งโอ้ยนะติดยังมีติดตานะ
ไม่เอานี้ออก
เครียดแล้วไปนั่งคนเดียว
เป็นสารปูใหญ่ดีเนาะอะ
เครียดแล้ว
สารใหญ่
โกรธแล้วโกรธแล้วไม่รู้โกรธยังไง
ครับ อีกคำหนึ่งใจให้อีกคำหนึ่งพอเลย
เครียดแล้ว บทเศร้าแล้ว
อีกแค่คำเดียวคำเดียวจริงๆคำเดียวจริงๆ
ใจ ผู้สาวอำเภอนางรองโอบแมน
ก็หนูให้สี่คำหรือยัง
คำเดียวจริงๆอะ แล้วย่าจะได้ไปป้อนปู่ทำงานนะอีกคำหนึ่ง
เอาเราเครียดแล้ว เครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแล้วเครียดแห้งเครียดแห้ง
เหม็นไม่กินเลยเหรอ กุ๊กไก่
ไม่ได้แบบท้องนะ
แต่มันจะเจ็บท้องนะ
มานี่มามานี่มา มากินข้าวมาแล้ว
มันจะเจ็บท้องทุกวันเลย
ใช่ไหมเก็บท้องท้องใช่ไหมเอออบเก่งจังเลยเนี่ยรู้จักว่าเจ็บท้องนะ
อีหยังคือหัดขาลูกเอาออกมั้ง
อย่าง
หัดขามันสิดูดเลือด
ไม่เป็นไรหนูเอาใส่เอง
เอ๊ะ
มันไม่ออกสิ
เอ๊ะ
เนี่ย
นี่
ความเบาที่หนึ่งเลยอ่ะ
นี่
เอ๊ะ
หนูมันแดงนิดหนึ่งนี่
เถียงเก่งแห้ง
มาอีกคำหนึ่ง
ทางหนู
เรื่องเถียงนายกให้ที่หนึ่งเลยอบนี่
ย่ายังไม่ได้เอายางมานี่มามัดผมให้ไหม
มากินข้าวนอกบ้านครับ กินของในป่า ป่าหลังบ้านป่าไผ่
ปลาไผ่แล้วยาทางไปท่านเลี้ยวอยู่นั่น ทางปลาไผ่ออกสิกวดใบไม้ใบไผ่ออกให้เตียนอย่าน้ำปักขา
ดีตัวเมืองนี้มันเย็น
มันเย็นยังว่ามันนี่ก็พักขี้เล็กแม่กสิทางออกให้มันแปลนมาหันแล้วก็ เก็บของออกมาสะอาดสะอาดให้ลูกหลานย่างดิน
เอ๊ะทำอะไร
ถ่ายคลิปครับ
เสียงหัวไหม ระวัง ล้มเด้อ
เป็นนี่ยังกัน เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วสามกุมารทีนี้
โอ้ยอย่าไปหักข้ออายลูก อบอีกคำหนึ่งลูกอะ หนูอิ่มแล้วใช่ไหม
ยัง
ยัง <laughs> โอ
ย่าไม่ทำคำใหญ่หรอกย่ากลัวหนูแค้นข้าว
้ กินไรเรือ
อย่างแค้นเขา เงาะหิวเขาเงาะไปหายายาพาไปซื้อขนมแน่หิวเขาแล้วเร็วมึง
หิวสุมือแหละอันนี้ตื่นมาก็หิวเลยนี่ ส่วนสองคนนั้นก็ไม่ค่อยกิน
มันบ่กินคือบ่
ต้นบัวถ้ากินกินไร
มันก็บ่กินกินเอง
ปิดดูพี่บัวนะ
บอกแม่ซื้อแกงจืดมาให้แน่
เดี๋ยวพนักกันสิมา
แม่ซื้อแกงจืดมาย้ำเขา
อย่าโทรศัพท์มันไกลบ่ จักโลอะ
บอกซื้อกับเขามาเด้อโทรบอกแน่ฮะ
ฮะแม่ จักโลอะ
ไม่เอาเพื่อ
อย่าโซทอนโอ้ตีดัง
ทำแบบนี้
เลยขยักไปนะ
กินแบบพี่ กินแบบนี้
โอ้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 
นั่งแบบนี้
พอแล้วนะ
แน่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 
เอาไปที่ มีกระเทียมเดี๋ยวย่าเอากระเทียม
ตีกันแล้วตีกันแล้ว
นั่งแบบพี่นี่แล้วก็เสื้อลงมาเขา
กระเทียมมีกระเทียม อีกคำหนึ่งอีก
เสือยืดได้แบบนี้
อี
เดี๋ยวย่าไปป้อนปู่แป๊บนึงเด้อเอายางให้ย่าก่อนที่มันถุงยางให้
จึงตึง
แก้มแดงไปแล้วนะ
ตึงตึงตึง
ย่าป้อนปู่ก่อนแป๊บนึงปู่หิวข้าวจัดเลยี
อ
เอาข้าวป้อนปู่ก่อน
นี่หยัง
ดูพี่นะ
เครียด
กะกุ
เฮ้ยเห็ดเลยน้ำวะ
ตัวได้ไปเต่าได้นี่
ไหนเต่าไงเต่ามันร้องไง
ไม่เลยไม่ใช่แบบนั้น
เต่าร้องงั้นเหรอเฮ้ยเต่ามันเดินอย่างนั้นเหรอ
ได้
ไอ้ปูมาแล้วปูมาแล้ว ปูมาแล้วลูกหาปูไหม ปูมาแล้วปูมาแล้ว
ขี่รถท่อน่ะ ขี่รถท่อ
เอาไปใส่แม่ เอาไปล่าง
สิดูท่ามันนะ
ไหน
เดินท่าตาแบบนี้
ลอง
เดินไม่ได้จะเดินแบบ
ทำไมเดินไม่ได้ล่ะ
ต้องเดินแบบนี้
เต่าเดินงั้นเหรอ
ใช่
เดี๋ยวสิไปซื้อขนมให้หลาน
กระโดดโอ๊ะ
ป้าป้าป้าซื้อโอชิป่ะ
ไป
ใครจะไปบ้างยกมือขึ้น
พี่บัว มา
ไม่ใครจะไปบ้างยกมือลง ยกมือลง
ติดมาจะเป็นอ่ะ
ไปไหนน่ะ
โอชิ
ไปซื้อโอชิเหรอ มาเดินมาเดินมาเดินมาเร็ว สิพาไปเร็วเร็วเร็ว ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย มาเร็วสิพาไปเร็ว อาบน้ำด้วย บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายใจ
ทางนี้ทางนี้นี่บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายใจ
พี่บายบายเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย